ให้ภรรยาเป็นช้างเท้าหน้า เผยบ้านธัญ ธนากร หลังแต่งยุ้ย จีรนันท์ เชื่อภรรยาแล้วเจริญ ไม่ขัดคำสั่งแม้แต่ครั้งเดียว บ้านธัญ ธนากร ยกสมบัติ สิบ ล้าน ค้ำประกันแต่งงานยุ้ย จีรนันท์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักนักแสดงช่องมากสี ที่ได้จูงมือเข้าประตูวิวาห์สำหรับคู่ของนักแสดงสาวยุ้ย จีรนันท์กับหนุ่มธัญ ธนากร นักแสดงหนุ่มมาดเข้ม หลังจากที่ทั้งสองตัดสินใจคบหากันมากว่า เจ็ด ปี โดยความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มต้นที่การเป็นเพื่อนมาก่อนที่จะลงเอยเป็นคนรัก โดยพิธีจัดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี บ้านเกิดของยุ้ย ณ บ้านฟ้าเคียงตะวัน อำเภอพระพุทธบาท ซึ่งบรรยากาศภายในงานถูกจัดขึ้นแบบไทย ในช่วงเช้าและพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็น โดยหนุ่มธัญได้เผยว่าสินสอดมีเงินสด ทอง และโฉนดที่ดิน และแหวนเพชร หนึ่งจุดหก กะรัต พร้อมเรือนหอเก้าไร่ ที่ทั้งสองร่วมกันสร้างที่บ้านเกิดสระบุรี สไตล์บ้านก็เป็นโมเดิร์นเน้นเรียบๆ ตามไลฟ์สไตล์ เอาที่ว่าเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด โดยก่อนหน้านี้ทางฝั่งคุณแม่ของยุ้ยไม่ได้เรียกร้องฝ่ายธัญแม้แต่น้อย แต่เจ้าบ่าวก็มีให้สมฐานะของยุ้ย สาวยุ้ยยังได้เผยว่าจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย แต่ยังใช้นามสกุลเดิม เพราะว่าทุกคนรู้จักยุ้ยในชื่อและนามสกุลเดิม ส่วนคำนำหน้าขอใช้นางสาวก่อน ยังไม่พร้อมมีทายาท เพราะติดถ่ายละครอยู่ หลังแต่งงานมีแผนไปฮันนีมูนเดือนหน้าที่อังกฤษ และเดือนต่อไปจะไปญี่ปุ่น และหนุ่มธัญเคยบอกไว้ว่าเรื่องของการกุมอำนาจ กำลังจะแต่งงานแล้ว แบบนี้รายรับทั้งหมดให้ว่าที่เจ้าสาวหมดเลย ก่อนแต่งก็ให้เขาหมดอยู่แล้ว ให้เขาเป็นคนเก็บ ให้เราเป็นคนเก็บไง เดี๋ยวไม่ได้แต่ง ส่วนหลังจากแต่งนางเอกสาวได้เผยว่า เราสองคนจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย แต่ยุ้ยยังใช้นามสกุลมโนแจ่มอยู่ เพราะประชาชนรู้จักยุ้ยในนามสกุลนี้มากกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยุ้ยก็เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ส่วนคำนำหน้ายุ้ยก็ยังคงใช้คำว่านางสาว สำหรับผมในฐานะผู้ชาย เราก็ต้องมีความรับผิดชอบให้เต็มที่ ต้องดูแลเขาให้ดีมากๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ รอดูทายาทของทั้งคู่ต้องน่ารักมากๆแน่ๆ เพราะทั้งคุณพ่อก็หล่อ คุณแม่ก็สวย แต่ดูแล้วทั้งคู่ยังไม่มีวี่แววที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยแม้แต่น้อย คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ